อย่างน้องคนนี้นะคะเข้ามาในเมืองไทย 2 ปีแล้ว ตอนเข้ามาไม่มีเอกสารอะไรเลย ทางบริษัท Charoenkancleaning ก็ทำเอกสารขึ้นทะเบียนของปี 65 พอขึ้นทะเบียนปี 65 แล้วเนี่ยมันจะมีเอกสาร name list ออกมาให้ พอมี name list ออกขึ้นทะเบียนหมายความว่าน้องคนนี้สามารถเดินทางไปไหนได้ โดยที่จะไม่โดนตำรวจจับ และพร้อมพาสปอร์ต แต่ตอนนี้รัฐบาลไทยยังไม่ออกบัตรแข็งให้คือบัตรขาว เป็นใบอนุญาตจะใช้บัตร name list โดยเป็น A4 นี้แทนก่อนนะคะ ใบ A4 อันนี้จะหมดอายุการใช้งานก็คือวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 68 ซึ่งเดี๋ยวบริษัทก็จะต่อใบอนุญาตทำงานให้เด็กอีก ก็จะอยู่ได้อีก 2 ปี ก็จะเป็นบัตรแข็งค่ะ
မင်္ဂလာပါရှင်။ဟိုတယ် Charoenkancleaning ကအလုပ်ကိုကြိုဆိုပါတယ်ရှင်အားလုံးပဲ လှုပ်ဆောင်ခြင်းတဲ့လူများရှိရင်လည်းလာရောက်လုပ်လို့ရပါတယ်ရှင်အားလုံးကိုကြိုဆိုပါတယ်ရှင်။
โรงแรม อันนี้เราก็จะมาสรุปให้ลูกค้าสบายใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าบริษัท Charoenkancleaning เนี่ยสามารถหากำลังคนที่เราได้ทำสัญญากับลูกค้าไว้ เพื่อจะไม่ให้ลูกค้าได้รับผลกระทบ เรามีกำลังคนแน่นอนค่ะ เพราะเรามีทีมเวิร์กไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนสามสัญชาติ เรามีพร้อมที่จะรองรับทุกหน้างานที่ได้ทำสัญญากับ Charoenkancleaning ค่ะ ทางบริษัทเราเนี่ยมีทีมงานในการทำเอกสารต่างด้าว ที่เรายืนยันว่าเราจะไม่ขาดกำลังคน เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยใช้แรงงานต่างด้าวเยอะนะคะ เราสามารถเก็บต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศไทยเพื่อหางานทำเนี่ยทางบริษัท Charoenkancleaning รับไว้หมด เพื่อรอการเปิดขึ้นทะเบียนของรัฐบาล อย่างที่ผ่านมาเนี่ยบริษัท Charoenkancleaning เนี่ยทำ2มติในการขึ้นทะเบียนต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย ก็คือมติปี 65 กับปี 66 ที่ผ่านมาเป็นมติล่าสุด เรามั่นใจว่าต่างด้าวของเราที่อยู่กับเราเนี่ยมีจำนวนเยอะเพื่อรอขึ้นทะเบียนในการทำต่างด้าวให้ถูกกฎหมาย ต่างด้าวที่ถูกกฎหมายจะประกอบไปด้วยพาสปอร์ตใบอนุญาตทำงานบัตรชมพู จะมีเอกสารอยู่ 3 อย่างนะคะ บริษัท Charoenkancleaning เนี่ยก็จะดูแลในเรื่องเอกสาร เพื่อป้องกันไม่ให้มีผลกระทบกับลูกค้า พนักงานของเราทุกคนขึ้นทะเบียนแล้วก็จะแจ้งเข้าประกันสังคม มีประกันรองรับในการเจ็บป่วย เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าเราจะดูแลพนักงานอย่างดีให้ได้คุณภาพ แล้วก็จะเป็นองค์กรที่ support ในการหาคนให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ